พาไปหน่อยช่วงส่องทั่วไทยจะพาไปดูที่ว่าชาวศรีสะเกษเขาไปขอโชคขอลาภจากอะไรติดตามกันเลยในช่วงส่องทั่วไทย
ส่องทั่วไทย
อ่าคุณคุณมา
คุณและคุณและ
ผ่านมาที่ศาลตรงนี้คุณผู้ชมฮะชาวอีสานเขารู้กันดี
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวศรีสะเกษ
บ้านดิฉันเอง
จ้ะ
คุณชิสาผ่านบ่อย
ผ่านประจำเวลาที่ไปอุบลน่ะต้องผ่านที่แห่งนี้เลย
แล้วผ่านแล้วทำไง
บินบินบีบแตรขอทาง
อ่า ครับที่นี่คือศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
ชาวบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่มีจิตศรัทธาในการมาขอโชคลาภโอ้ยมากันคึกคักในหัวหมู
อุ้ย
จัดให้เลยที่เห็นเห็นมีสองเลยนะเนี่ย
สองหัว
ค่ะ
เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาถูกโชคได้ลาภเขาก็ต้องมาแก้บนกันสิครับว่ากันว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะฮะเป็นศาลของนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังที่มีผลงานมากมายอย่างนี้ตามประวัตินะเธอน่ะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะเดินทางกลับจากการแสดง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุเป็นจุดที่ตั้งศาลแม่ฮันนี่ในปัจจุบันนี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะก็ตั้งเป็นอนุสรณ์เอาไว้
อ่ะ
ค่ะ
และในวันครบรอบการเสียชีวิตก็จะมีการจัดการแสดงคอนเสิร์ตเป็นประจำด้วยนะ
อ๋อ
มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างมากมายว่ากันว่าต่างก็ได้รับโชคได้ลาภกลับไปกันทั้งนั้น
อืม
เอางี้ละกันคนที่ไม่ได้มันก็มีอยู่เหมือนกันนะอ่ะเรื่องของโชคลาภไม่ได้ว่าอะไรกันใครจะเชื่อก็เป็นไปตามนั้นแต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณเห็นไหมปองปองปองสามลูกสามปอง
ใช่ ค่ะ
สามสีอ่ะ
ไม่เหมือนกันด้วย
อ่า ถูกต้องแล้วนี่ธูปเสี่ยงทายที่ปักตรงหน้าผากตรงหัวหมูพอดี
เออ
หน้าผากหมู
อ้าวก็ว่ากันไปมันจะตรงหรือมันจะไม่ตรง
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยว่าไปก็
สุดท้ายแล้วแต่โชคชะตากำหนด
ค่ะ
เฮ้ยได้ธูปเสี่ยงทายมันยังไม่ได้จุดเลยอ่ะ
เออ
ของดิฉันน่ะ
เป็นไง
มันจะ
ยังไม่ได้จุด
แล้วคุณรออะไร
รอไฟแช็กจากคุณ ไม่มีอ่ะเมื่อวานอ่ะ
มีไหม
เอาเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ
ค่ะ